สิบห้าอ่าหนึ่งสามหนึ่งเป็น Rapid จี ที สีดำคาดขาวอยู่บริเวณ airport มุ่งหน้าจาก airport สิ่งนี้ ซ้ายมุ่งหน้าไปทางโรงกระดาษ
หัวร้อย
หัวร้อยหัวร้อย
ตรงยาวมุ่งหน้าขึ้นเหนือ
เลี้ยวขวา ขึ้นหอดูดาว
ไม้สองชิดครับ
น่าจะเหินนะพี่ระวังนะพี่ตรงป่าอุโมงค์มันชอบเหินพี่เหินชัน
อ๋อ พี่รู้อันติพอเข้าใจอยู่ใช่
พี่เหินชัน
อ๋อ พอเข้าใจอยู่
ถูกต้องพี่มันเหินลายเดิมเลย
พี่ไหว นี่พี่เจมเองอะน้องนี่พี่เจมเองอะน้อง ความอะน้องตามเลยความอะน้องตามเลย ขึ้นไปแล้ว อย่าเอาหน้าไปข้างเขาระวังใช่
หัวร้อยพี่หัวร้อยหัวร้อย
<laughs>
โอ้โหลอยไปแล้ว
ตายมันหลอกฉันอะ ตายมันหลอกฉันอะ ให้เราวิ่งอะนะวิ่งไปดักรอบ
วิ่ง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 
เอาไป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 
สองคนสองคน
ใช่ใช่ใช่ดูอยู่ดูอยู่ เดี๋ยวผมตามเสื้อผูให้เดี๋ยวผมตามเสื้อผูให้
พี่เจมส์หลังพี่เจมส์หลังวนวนไว้ด้านหลัง
ไหน
หน้ารถพี่หน้ารถพี่
ไปด้านไหนวะ ไปด้านไหนวะ
มันพยายามแงะแงะอยู่
ใส่กุญแจมือเลยพี่แต่หนูประคอง
นี่พี่เจมเองอะน้อง